เอามาเลาะชมวิวที่เฮือนลาวแบบของเมืองสาละวันแขวงสาละวันเนาะโอเคจะไปเบิ่งกันเนาะโอเคทุกคนเอามาเฮือนที่อนุรักษ์รักษาไว้แบบทรงลาวหั้นนะโอ้ไปขึ้น ขึ้นคันไดนี่ก่อนเนาะเพิ่นเฮ็ดคันไดย่าง
รักมากมาก
<laughs> เออโอเคคือนี่แม่เพิ่นโอ้งามมาเลยพี่น้องอ๋อก็เข้ามาครั้งแรกอีกอะเพิ่นพนักงานเพิ่นกำลังประดับประดาตกแต่งเอยอมโอ้โอ้ทางหลังไม่ออกมานำโอ้ลายเลยเนาะเดินกันเป็นแถวเลยโอ้งามงามงามเพิ่นเฮ็ดงามมาเลยอ่าสุดยอดพี่น้องความงามเนาะว้าโธ่มันเป็นเฮือนแบบทรงลาวมีเป็นไม้มุงด้วยหญ้าพี่แล้วก็เป็นไม้แอมโดยผาแถบแบบสมัยโบราณเลย
แล้วเด้อเป็นนาคักแน่
คักขนาดเนาะ
แท้แค่เธอได้แค่หน้าไทม์ไลน์
งามงามงามพี่น้อง
เป็นคนขี้อายเหลืออย่างเดียวที่อยากเป็นแห้งหลาย
โอ้ เป็นแบบ
ใจในใจเจ้า
โอ้คักคักโอ้
เมื่อละสิบสตอรี่ก็บ่ทันคำพูดเขานำ
ปอโธ่มันเป็นลายแบบแบบโบราณมีแต่ไม้เป็นไม้เบิดงามไปเลยเนาะนี่ผู้แมวผู้มานำหลายเป็นหกเจ็ดสิบผลร้อยกว่าละเนาะเพราะว่าเฮามาเป็นทัวร์เด้เฮามาเป็นทัวร์ หลาย เดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งเพื่อนแต่ละหลังแต่ละหลังเนาะโอเค เขาจะเฮ็ดเป็นไม้เดี๋ยวเข้าไปเป็นตู้เป็นตู้แบบถ้าผู้ใดยังมาพักเศร้าหั้นนะ
ตัวนี้เป็นเฮือนครัวนี่เฮือนครัวตัวนี้
งาม
ครัวเฮือนครัวตัวนี้
โอ้
เอาละเขาเจ้าว่าสิใส่อัน
นี่เป็นเฮือนครัวเนาะ
ดีกานิมนต์ไปอยู่มาเปิดรีสอร์ทเขา
เป็นเฮือนครัวนี่เนาะ
อยู่เนาะ
อืม
นี่เด้อหลักกะยางรวมลงไปทางโลด
เป็นใหม่เบิดแอบพาเดินเป๊บสมัยแต่ก่อนเลย
เออ เออขาดเลยเนี่ยเนี่ยลกขั้ววัดเท่าเห็นยังเรื่องนะ
โอเค
นอนนี่คือหนึ่งเป็นอย่าง
งามเนาะพอโถมีผลไม้อีกหมากปังนอดพอโถ
มากยังนี่มากยังนี่
พอเนาะโอ้
ยินบ่มือเปิดนี่เชิญรถแม่สองคันเรียบร้อยบ่
ปอ ปอโถเขาเจ้ายังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการเนาะอันนี้มีแต่เขาเจ้าบูรณะซ่อมแปลงใหม่ติดกับเซบ่เลยแม่นลิติดกับเซโปน้ำปอโถเออเมื่อกี้นี่มันขึ้นกับตาดน่ะเนาะน้ำไหลลงเขียวคักอะบรรยากาศเพื่อนสำสิเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยคักคักคักเป็นตัวแบบนี้โอ้จอมันผักเศร้าสวนผักเนาะสวนผักโอ้โซนโซนเนาะแบบคักกับมาปิกนิกนะธรรมศาสตร์หลายงามพอโอ้งามงามโอ้คักคักคัก
ออกตนญาติโยมมาตอนนี้มีห้องพอได้พักได้นอนบ่เอามันบ่หลายท่านมันก็พักได้
โอ้ นี่คือเจ้าของ มันขึ้นกับบ้านบ่นี่ฮะ โอ้ งามเลยเป็นเป็นร้านอาหาร
มาเมื่อนานเมื่อไหร่ก็มาแวะ
เออ ปูโบสถ์มันงามว่ะเฮ็ดกุฏิคัก เออ เขาสิเฮ็ดนองเฮ็ดอิหยังนะ แบบทรงโบราณผู้ไทยอะเนาะ โอ้คักอะเลย โอ้กุฏิเฮ้ยบ่แม่นเฮือนเฝ้ากุฏิบัดนี้ <laughs> คักคักคักเดี๋ยวจะขึ้นเบิ่งตัวนี้ก็เป็นห้องเป็นห้องเนาะ เป็นห้องเป็นห้องแบบห้องนอนมาปิกนิกอะนะ คักคักคัก ลายไม้อากาศสิเย็นครับ โอ้ มานำกัน มันติดกับแคมเซโอ้คัก แฮง ฮะอันนี้เจ้าของขึ้นมานำกันบ่แม่นบ่โอ้บ่แม่นเนาะ โอ้ งามหลายงามหลายพี่น้อง ย่างกลับบัดน่ะ อย่าแพงถ่ายเด้ออย่าแพง ย่างย่างไปพุ่นแล้วเขาหน่อยสิย่างไปบัดถ่ายหน่อยเด้อ ถ่ายรูป กล้องหั่นแหละ โอเค งามพี่น้อง โอ้เนาะสวย มีแต่ดอก เกียมสิกลับแล้ว แต่ว่า แม่น
เอาให้เล่นหน้าเลยดิ
อันเด้ เออ เออ ว้าวพวกนี้บัดนี้เฮาก็สิได้ กลับก่อน เพราะว่า เห็นเพิ่นบูรณะใหม่เบิดโอ้ ยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อ ถ้าว่ามีโอกาสเฮาก็ยังสิได้เอามา ขอซื่อๆดอก โอ้โอ้โอ้ โอเค โอเคโอเคพี่น้อง
อาจารย์มาเด้ออาจารย์เด้อโชคดีเด้ออาจารย์เด้อ
งามหลาย เออโชคดีโชคดีขอบใจหลายๆโอ้
ว่ามีหยังก็อยู่นี่มีแห้งอยู่น้ำกันได้นี่เออ
โอเคโอเคอันนี้คือเจ้าของเนาะ
นี่ผู้ขายเองบริหารสายตาเลาะตาห้างเนาะนะครั้บนี่บริหารหัวหน้าป้ออยู่นี่เนาะ
โอ โอ้
ปารมีสองเนาะสวนเขียวเด้ออันนี้ปารมีหนึ่งแม่นทางเขาตานห้างเขาเนาะ
โอ้
อันนี้ของผู้ใหม่
จ้าจ้า
เออ
บนบริหารเนี่ยของผู้ใหม่
โอ้ <laughs>
เออ <laughs> ป่าแล้วอย่างเนาะเด้อเชิญท่องเที่ยวตาเลาะตานห้างให้ด้วยป้อและซีเกลือบริการเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะ
เออยินดีต้อนรับเนาะ โอเค เออ
รับส้มได้เด้อนี่แหละสีเกลือปกสขวเซ็ตเนาะมาอยู่น้ำหัวหน้าป้อได้
เออ
โอกาสหน้าพ่อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
ประมาณแต่เดือนหาเนาะโอกาสหน้าปีหน้าเอามาใหม่เด้อน้ำมันถือเด้อเอาขอขอบมุกขอบใจเด้อที่มาอุดหนุนเนาะปารมีหนึ่งปารมีสองอาขอขอบใจเด้อ
จ้าจ้าสบายดีบ๊ายบาย
แค่องค์กรยาน
อ่า